สบายดี มาพ้อกับช่องสาวลาวใต้ Channel คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ช่องสาวลาวใต้ Channel บ่สนับสนุนเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นเนาะ เฮาเบิ่งเป็นแค่แนวทางและความบันเทิง มื้อนี้เฮาก็สิมีแนวทางหวยฮานอยคือเก่าเนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวลาวใต้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็สิมีอันเด่น 39 60 เนาะ ก็สิมีอันแตกไปเหมือนกับ 50 แล้วก็ 21 เนาะ สายวิ่งสายรูดสาย VIP ไปกับทุกเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ เขาแน่บ่เขาแน่บ่ว่ากันเนาะ มาเบิ่งเป็นแค่แนวทางและความบันเทิง ก็สิมี 6 60 แล้วก็ 62 72 70 81 92 91 96 แล้วก็ 24 เนาะ เลขสามตัวก็ 326 64 659 890 เนาะ สายวิ่งสายรูดสาย VIP ไปกับทุกเที่ยว เขาแน่บ่เขาแน่บ่ว่ากันเนาะ เพราะว่าเฮามาเบิ่งเป็นแค่แนวทางและความบันเทิง เป็นกำลังใจให้สาวลาวใต้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเอง